ท่านลูฟี่เหรอออดูเหมือนเขาจะชื่อน้ำนะออท่านลูฟี่เหรอเนี่ยเ้ระวังปากหน่อยเบลดี้ผู้ชายแบบยกย่องทำไมเลี้วไหลสิ้นดีพวกเจ้าอย่าลืมกดของอมาซอนลินลี่สิแ้่อย่างนั้นทำไมท่านลูฟี่ถึงอยู่นี่ได้ล่ะเนอะ ทำไมผู้ชายที่ถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วถึงมาอยู่ที่นี่ได้ละ่ะรันแถมที่นี่ก็คือที่จัดงานเลี้ยงด้วยเหลือเชื่อจริงๆที่ท่านเฮบิฮิเมย,มยอมยกโทษให้นะ่ะฉันคิดว่าบางทีอเท่านเฮบิฮิเมอาจจะตั้งใจวางกับดักก็ได้กับดักเหรอตอนสู้ที่ลานะน่ยยากเอาเรื่องเลยหลอกเชิญให้ผู้ชายนั่นมากินเลี้ยงในงานนี้เพราะประมาณ เราก็จะจัดการเจ้าน้าได้อย่างสบายๆ oh. และคนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือพวกเราสินสะซ่า